ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นห้วยคอกหมูกันครับ นี่ดูป้ายจุดชมวิว 6 กิโลครับ 6 กิโลจากทางเข้านะครับ เข้าไปตามเส้นทาง 6 กิโลเข้าไปจากถนนครับ ทางเข้าครับ นี่เอา Fortuner มาครับ Legender ขับ 4 ไม่เคยขึ้นไปนานครับ ตอนนี้เคยขึ้นไปตอนสักกี่ปีนะฮะ น่าจะ 6-7 ปีที่แล้วผมว่าน่า 6-7 ปีที่แล้วนะขึ้นไป อากาศรอบก็มีครับ น่าจะ 6-7 ปีน่าจะได้นะ เคยขึ้นไปที ไม่เคยขึ้นมาเลย ห้วยคอกหมูครับ ติดกับฝั่งพม่า นี่บ้านคน ทางระหว่างทาง ช่วงนี้อากาศเย็นเลยครับ ประมาณปีใหม่นี้วันที่ 3ไปลองขับไปดูเรื่อยๆ 6 กิโลครับ แต่ 6 กิโลมันกี่นาทีก็ไม่รู้นะ เอาจับกล้องให้ ถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ย ไปเรื่อยครับตรงนี้ นี่ก็มีรีสอร์ทอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะ ร้านอาหาร ไม่ได้ใช่รีสอร์ทมั้ย ร้านอาหาร รีสอร์ทก็มีรีสอร์ทใหญ่นี่ พื้นที่กางเต็นท์มีตลอดแนวแบบนี้ ทางดีป่ะก็ไม่รู้ว่ะ อากาศดีครับตอนนี้ช่วงนี้ปีใหม่ ปีใหม่ ที่ 3ปีเก่าปีใหม่ดิ ยังไงเดี๋ยวผมไปถ่ายดูอากาศดีแล้วกัน นี่วิ่งสักกิโลหนึ่งก็เริ่มทางเริ่มเป็นทางวิบากแล้ว ให้ทางเริ่มเป็นลูกรังครับ นี่เราก็ใส่เกียร์โฟขึ้นมาเลย โอ้ย นี่ครับทางขึ้น ไปต่อดีป่าวะเนี่ย ทางก็ดีอยู่นะเขาว่า ดูทางครับนี่ทาง ไปได้อยู่แล้ว ระหว่างทางนี่ ได้หน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวเรามันจะมี ขึ้นหน่อยนี้เอาฟอร์จูเนอร์มาครับ ขึ้นทางนี้ครับ ที่เราเห็นเหมือนทางน้ำตกนะ เอาหมวกกันดีกว่าร้อนชิบหาย หมวกอยู่ไหนวะ น้ำตกครับเดี๋ยวเราแวะดูดีกว่า นี่ทางน้ำตกกับทางน้ำเนี่ย ลองดูทางนี้ นี่ทางน้ำตกปะ ไม่แน่ใจ ว่ามีน้ำตกข้างบนด้วยนี่ เพิ่งรู้นะมีน้ำตกด้วย มันเป็นทางน้ำครับเนี่ย น้ำซับป่ะไม่รู้ นี่อ๋อนู่นนะเป็นฝายครับ ข้างในเหมือนเป็นป่าไม้ป่าอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นซับน้ำครับ แล้วฝั่งตรงข้ามจะมีน้ำตก มันเป็นทางน้ำตกนั่นเนี่ยครับ น้ำใสเลยทางนี้ อากาศดีนะครับ เยี่ยวที่กันดีกว่า ทางน้ำตกนี้ ยังสมบูรณ์อยู่ครับป่านี่ น้ำตกทางนี้ ทางเราวิ่งมาสักพักมาสัก2 กิโลได้กิโลถึงไม่รู้ โล2 กิโลไม่ได้จับไมค์ครับ มีทางน้ำตกนี่เป็นฝาย กั้นน้ำอยู่ดิ ครับนี่ฝายกั้นน้ำ ทางน้ำตก วิวครับตอนนี้ ตะนาวศรี พอดีเจอน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย นี่นะครับนะเจอดูแน่ๆนักขี่ราคะนะ มีหมาขึ้นมาก็หาอาหารให้หมากินหน่อยก็ได้ครับ มีอะไรมันกินเลยผอมเลย น้องมาจากไหนเนี่ย
มาจากนครปฐมครับ
นครปฐมเหรอมาลำเดียวเหรอ
ครับลำเดียว
ซ้อนสองมา
ใช่ครับพี่
โอ้โห
นครปฐม
แล้วไปนอนไหนกันเนี่ย
นอนอยู่ไอ้แคมป์สุขใจข้างล่างครับตั้งปากทางเข้าครับแถว
อ๋อ
สอนอครับโรงพัก
นี่ไปพักที่พี่ได้ใกล้ๆเนี่ย
ตรงไหนอะพี่
วันพวกเพิ่งกลับเอง ซีมอลเทนตรงข้างราชยุทธนา
ซีเมลเทน
ริมน้ำเลยราชยุทธนา
อ๋อ เข้ามาข้างในนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ทางนู้นเลยไปอีกหน่อย
ไปแถวไล่ยุทธนาทัศนาคายักษ์อะไรพวกนั้น
ทางนู้นเลยไม่กาดดีเย็นเลยเพื่อนเพิ่งกลับไปเอง
อ๋อเคย
ไปมา
มาบ่อยแล้วแต่แบบว่าไม่ค่อยได้พักที่อื่นพักแค่ที่แบบที่เราเคยพัก
อ๋อว่าไปพักเล่นริมน้ำพวกพวกสบายๆนี่ครับนี่ เดินขึ้นมาเลยนี่สด
นี่ไม่มีที่จะเสียบเอาหน้า
ครับมันนี่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับเนี่ย ไม่ขึ้นมานานเลยเนี่ย
ไกลแล้วพี่ถึงจะถึง
จุดชมวิวครับ
อ๋อแฟนพี่เป็นยูทูบเบอร์น้องเราก่อนนะ
อ๋อครับผม เฮ้ยช่องอะไรอ่ะพี่
นักขี่ราคะ
ใช่เหรอ
จริงๆพี่เอาท
พี่เขาทำช่อง
ไม่จับพี่ทำไม่เล่นแหละ
นี่ก็ว่าจะทำเล่นๆกันอยู่เหมือนกันครับ
ำเองดูเอง
ใช่ครับพี่แบบ
ขำๆไป
รอ เฉย
อืม
โอ้โหวิวสวยนะครับตรงนี้
เอาไว้ตอนแก่
แต่เขาตะนาวสี ต้องไปถาม
แก่มา
พี่ฐานข้างบนว่าเป็นไงดีวะ นี่เราก็ไม่รู้ อยู่แนวไหน
แก่มาก็ใหม่แล้ว
นี่คันนี้อันนี้ Legender มา test เลยครับ มาทดสอบเลยนี่ เดี๋ยวลองดู
ตอนแรกมาหลายรอบแล้วแต่มาถึงแค่ปากทางไม่กล้าขึ้น
เอ้ยโห แล้วขึ้นไปข้างบนตรงอะไรนะ ฐานทหารเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูอีกทีหนึง ตอนนี้เราก็มาถึงห้วยคอกหมูแล้วครับ นี่ช่องทางห้วยคอกตชด.ห้วยคอกหมูครับ นี่เราไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วเนี่ย นี่จะเป็นตชด.ฐานตชด.ครับ นี่จะเป็นฝั่งนี้ นี่เป็นจุดชมวิว นี่น่าจะเป็นทางเดินธรรมชาติครับ ไอ้นี่ไปไหนได้ครับเนี่ย <laughs> นี่มีรถไปด้วยอ่ะนี่รถไปด้วย เอ๊งงไปได้ ฝั่งนี้น่าไปเที่ยวฝั่งนู้น นี่ฝั่งพม่าครับฝั่ง นี่อันนี้แค่นี้ขึ้นมา โอ้หมาหัวเป็นแผลไป นี่จุดจอดรถชมวิวฝั่งนี้ครับ ค่อยๆเข้าไป ไม่ได้มานานมากครับ ตอนนี้มีร้านค้าฝั่งนี้นะครับร้านค้า ขึ้นไปเล่นๆ หมาจะกัดกูวะเนี่ย คอกวัว วันนี้อากาศเย็นเลยครับ ก็มีคนนั่งกิน ที่มีร้านอาหารด้วย ครับ ครับ อากาศรอบๆครับตรงนี้ นั่งข้างบนฐานจอดฮอ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกิน มีห้องน้ำครับ มีห้องน้ำมีอะไรครับตอนนี้ หาห้องน้ำเข้าด้านในได้ครับ ในห้องน้ำครับ นี่ครับอ่านด้วยครับ เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ก็มีตู้บริจาคเดี๋ยวค่อยใส่ตู้ครับเข้าห้องน้ำก่อน ขึ้นมาไกลเลย ขึ้นมาข้างบนฐานครับ นี่ครับมีศาลแล้วก็ นี่เป็นบังเกอร์ครับ ผ่านไป ยานชัดเจนเลยครับตรงนี้ จะเดือน137ครับ ที่เขาญาติเขาถ่ายเขาให้ถ่ายได้ครับ เดี๋ยวก็มี ในจุดชมวิวก็ต้องเดินลงมาข้างล่างอีกหน่อยครับ เป็นบริเวณฐานครับ หัวไปโดนอะไรมาวะ นี่สิ เดินเข้าไปข้างในอีกทีครับ ไปจากฐานมาไม่ไกลครับ นี่เคยขึ้นมานานมากแล้วเนี่ย 7-8 ปี ไอหมาตัวนี้ก็หัวเป็นแผลครับรักษา มีคนขึ้นมาหน่อยก็ดี เดินมาเลยครับไม่ไกลครับ ชมวิวห้วยคอกหมูครับตรงนี้ ฝั่งพม่าครับ นี่มีบังเกอร์ด้วย สุดแดนสยามครับ ห้วยคอกหมู ขึ้นมาง่ายครับสบายๆเลย นี่ลำบากครับ โอ้วิวสวยนะครับ ป่าพม่ายังสมบูรณ์เลยเนาะ ฝั่งนู้น ที่ทหารนะครับตรงนี้จะเป็นแนวเทือกเขาตะนาวศรีครับ ตลอดแนวขึ้นมาเลยครับ ครับเทือกเขาตะนาวศรีตลอดแนวเลย ตลอดแนว เขา ระหว่างฐานนี่ครับ อีกมุมหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรีครับ นะครับจุดชมวิวตลอดแนวเลยครับ เป็นบ้านที่เมียนมาฝั่งนู้นครับ ราชบุรีใกล้ครับ อันนี้กระจงมีกระจงครับ
มันกำลังฉี่มันกำลังถ่างขาเมื่อกี้อะ
กระจง กระจงกระจงน้อย กระจงน้อย
นิ้วได้
เอาข้าวหมูสับไข่ดาวไหม เอาสองจานเอาสองจานครับสองจาน
สอง
ครับนี่ร้านค้าครับนี่มีกล้วยฟรีนี่กล้วยฟรีป่ะครับเนี่ย กล้วยฟรีด้วยนะ
เหลือสองลูกค่ะ
ลองลูก
แหวะด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมกินครึ่งลูกพอ <laughs> ในร้านค้ามีอาหารขายครับที่นี่ เอาสั่งกันได้เลยครับ
จานเดียวจานละ50สองจานจานละ60เลยนะ <laughs> ตามสูตรเรา
แม่แม่
อยู่บนนี้ถ้ากลางคืนจานเราก็ต้องกิน
ไม่มีค่ะ
ใช่ใช่
ไม่มี
ครับ
ใช่ตัวมันเล็ก
เจเราเจอกระจงน้อยมาก กระจงน้อยจากป่ามา
ไปเอาน้ำ
ตรง <laughs> รู้จะกระจง
ขึ้นไปฐานหอเลยครับเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวรอระหว่างรอกินก็เดี๋ยวเราขึ้นไปฐานหอแล้วจอดหอครับ ให้ถ่ายจากมุมสูงลงมาดูที่ฐานด้วย ครับ อากาศดีอากาศร้อนครับ แดดร้อนแต่ลมเย็นครับวันนี้ ครับนี่เป็นฐานหอ จอดหอด้านบนก็กางเต็นท์ รอบๆนี้ได้นะเห็นเขาบอกนะแต่ห้ามบนปูนอย่างเดียว ครับฐานจอดหอ จอดรอบๆแล้วไปเดี๋ยว ค่อยๆปรับไป อากาศดีนะครับ มีร้านข้าวครับที่เราสั่งข้าว ครับมีอาหารให้กินครับเดี๋ยวสั่งให้ตัวเล็กกินข้างล่างตัว หมาจรจัดตัวหนึ่ง ครับ กว้างครับตอนนี้ จุดกลางเต็นท์ครับ ผมไปดูลานจอดฮอเต็มเลย ครับ นี่ครับลานจอดฮอ กินต่อดีกว่า มันนี่ของกินเยอะเลยครับไม่ต้องห่วง มีร้านพี่ครับกะเพราภูเขา <laughs> เดี๋ยวผมเปิดตู้ให้ดูว่ามีของกินเยอะไหม
ไม่อยากได้
เพียบครับ น้ำเพียบ นี่น่าเป็นเนื้อสัตว์แน่เลย อ๋อเพียบเลยครับ
ไข่เก็บไว้มีประโยชน์แน่นอน
ยูทูบเบอร์
ครับอันนี้เก็บไว้ ของมาม่ามีกินเพียบครับ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นยูทูบ
ของแห้ง นี่ครับนี่ก็มี
นะ
อ๋อนี่ก็มี
พี่เอามือถือเครื่องนึง นะ
สมุนไพร ไม่ใช่สมุนไพรยาสามัญประจำบ้าน ขึ้นมาไม่ต้องกลัวอดครับ
ทางดีมีเซเว่น
นี่คือการมีกล้วยฟรีนะ
ทางดีมีเซเว่น
กล้วยฟรีนะครับ เอากินกัน